ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยครับเหยื่อที่จะใช้เหยื่อที่ใช้นะครับใน สองตัวนี้ครับ หัวจาปลาจีนนะครับผสมกินฟิตครับ หนึ่งถุงนำทั้งสองอย่างสองถุงนี้นะครับรวมกันแล้วก็ใส่น้ำกะทิเล็กน้อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะมาก เดี๋ยวกลิ่นมันจะเบาลงไปนะครับจากนั้นเอาน้ำที่บ่อเนี่ยนะครับ ผสมเข้าไปอีกนะครับใครจะชอบแบบผงตีแบบผงแบบนิ่มนะครับอยู่ที่การใส่น้ำนะครับ ของผมเนี่ยจะชอบแบบแนวแบบนิ่มๆครับ ตอนนี้ก็ เวลาปั้นปั้นง่ายปั้นนิ่ม ทำเหยื่อให้มันนิ่มๆมาเลยฮะ แค่กดเนี่ยวับเนี่ย นิ่มๆ คู่กับตะกร้อสไลด์ปลายิ้มครับ หลังจาก ปั้นเสร็จนะครับตะกร้อสไลด์ปลายิ้มก็ มัน คุณสมบัติพิเศษนี้ครับมันลูดตัวเบ็ดลงไปได้นะครับ แล้วเราก็ปั้นเหยื่อได้ง่ายตัวเบ็ดไม่เกี่ยวมือครับ จากนั้นเราก็พลิกกลับมา เอาตัวเบ็ดลงมา นี่ แวบนี่ ล็อกด้วย stopper ตัวนี้ครับ ลูดมันลงมา เวลาขว้างกันมันไหลกลับนะครับ จากนั้นก็จิ้มเลยนี่ เวลาเราขว้างไปอ่ะ เดี๋ยวมันจะปลิวพันกันครับถ้าเราไม่จิ้ม พอขว้างไปตกกระแทกน้ำมันจะต้องหลุดอย่างนี้ครับ ห้อยอยู่อย่างนี้ โฟมไม่ต้องใส่ครับ เวลาปลามันกินมันจะเหยื่อมจะโรยตัวลงมา ปลามันจะช้อนกินจากข้างล่างขึ้นมาครับ โดนเลยครับ แค่นี้ครับสำหรับการใช้งานของตะกร้อสไลด์ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อกันครับ